ภายหลังจากที่ท่านอ้นวัชเรศร วิวัชรวงศ์โอรสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เดินทางมายังประเทศไทยอีกครั้งเมื่อวันที่ หก มีนาคมที่ผ่านมาโดยมีประชาชนและแฟนคลับได้ติดตามกิจกรรมการเดินทางพักผ่อนท่องเที่ยวเมืองไทยอย่างใกล้ชิดจากทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัววัชเรศร วิวัชรวงศ์และทางเพจวาสนานาน่วมล่าสุดเพจวาสนานาน่วมได้มีการโพสต์คลิปผ่านโซเชียลโดยระบุว่า Amazing ท่านอ้นชมค้างคาวเป็นล้านบินออกจากถ้ำค้างคาวภูผาม่าน ขอนแก่นชาวบ้านบอกขนลุกไม่เคยบินเยอะบินใกล้และต่ำเท่านี้มาก่อนท่านอ้นอวยพรค้างคาวอย่าหลงทางตอนกลับบ้านนะแฮชแท็กหนุ่มอีสานแฮชแท็กท่านอ้นกลับบ้านโดยก่อนหน้านี้ได้มีการโพสต์คลิปเป็นภาพที่ท่านอ้นร่วมกิจกรรมกับชาวบ้านในภาคอีสานพร้อมระบุว่าท่านอ้นกลายเป็นหนุ่มอีสานไปแล้วท่องเที่ยวภูผาม่านขอนแก่นสวยงามอากาศดีพร้อมลงพื้นที่กิจกรรมกับชาวบ้านตามวิถีคนอีสานนั่งรถอีแตน ไปดูหมอลำซิ่งชาวบ้านดีใจท่านอ้นมาเยือนทำไก่บ้านหมูอบโอ่งอาหารอีสานต้อนรับแฮชแท็กท่านอ้นกลับบ้านขณะที่เพจวัชเรศร วิวัชรวงศ์ได้โพสต์ภาพท่านอ้นเผยกลับมาบ้านที่ประเทศไทยคราวนี้ได้ลองชิมอาหารที่แปลกใหม่สำหรับคนที่โตเมืองนอกครั้งแรกในชีวิต สี่สิบสอง ปีได้ลองชิมไข่มดแดงรสชาติใช้ได้เลยเชียวพร้อมกับติดแฮชแท็กหนุ่มอีสาน